สวัสดีครับผมอามจากร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้ผมนำสายสะพายมีด้วยกันอยู่ 2 รุ่น มาแนะนำให้ลูกค้าเครื่องตัดหญ้าเพราะว่าโดยส่วนตัวอาร์มได้ลองทดสอบแล้วก็ได้ลองใช้มันน่าใช้มาก แล้วก็ใช้งานได้ดีมากสำหรับท่านไหนที่ใช้สายสะพายบ่าคู่อยู่ หรือว่ายังไม่เคยใช้สายสะพายบ่าคู่ ผมขอแนะนำ2ตัวนี้เลย ตัวแรกอ่ะตัวนี้จะเป็นของทางฮุสวาน่าตัวของรุ่น 541 RS ถ้าลูกค้าท่านไหนที่เคยได้ดูผมรีวิวตัว 541 ผมจะพูดในคลิปเสมอๆว่าตัวนี้เฮ้ยมันเป็นสายสะพายบ่าคู่ที่ใช้งานได้ง่าย ใช้งานดี แล้วก็ปรับได้กระชับตัวเราดีมาก เวลาที่เรา แบกเครื่องตัดหญ้าที่เป็นรุ่นใหญ่ๆ รุ่นท็อปๆมันจะรู้สึกว่าพอเราปรับได้ balance แล้วเวลาเราแขวนเครื่องตัดหญ้าไปปุ๊บมันจะรู้สึกทำให้เราอะ save แรงในเรื่องของการแบกเครื่องตัดหญ้าค่อนข้างได้ดีมาก คุณภาพเกรดต่างๆนะครับฟองนุ่งฟองน้ำที่ตรงสายสะพายค่อนข้างนิ่มนุ่มนวลแล้วก็ในเรื่องของสาย พลาสติก ABS พวกนี้ก็ทำมาดีอย่างตัวห่วงตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีนะลูกค้าหลายท่านจะถามว่ามันใช้งานดียังไง มันใช้งานดียังไงเนาะเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูอย่างตัวนี้ตัวของฮุสวาน่าเนี่ยก็คือใส่ปลดล็อกนี้ปุ๊บเวลาที่เราจะปรับให้มันกระชับตัวเข้ากับตัวเรานะครับ เราก็ดึง นะครับ ดึงตัวนี้ ขึ้นมาว่าเราจะเอาระดับประมาณไหน ถ้าเราจะปลดมันก็ปลดได้ง่าย ก็ปรับให้มันรับ กระชับเข้าตัวเรานะฮะ ของฮุสวาน่าจะปรับค่อนข้างง่าย แต่ถ้าเป็นรุ่นโดยปกติทั่วไปอะครับ ลูกค้า เวลาที่เราจะปรับกระชับตัว มันจะปรับกระชับตัวได้ยาก เวลาที่เราใส่เครื่องตัดหญ้าไปแล้ว เราจะมาปรับที่ตัวเราอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างปรับยาก มันค่อนข้างลำบาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า1เครื่องตัดหญ้าเรามีน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ การที่มันจะต้องปลดสายมาปรับ หรือการที่จะขยายแบบนี้มันจะค่อนข้างทำได้ยาก อย่างของฮุสวาน่าไม่ว่าคุณจะมีเครื่องตัดหญ้าอยู่ที่ตัวข้างตัวของคุณ หรือว่าคุณจะไม่มีเครื่องตัดหญ้าเนี่ย การปรับมันก็ค่อนข้างง่ายอามเลยอยากจะแนะนำให้ลูกค้าลองใช้ดูใช้ดีจริงๆสำหรับสายสะพายฮุสวาน่าถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยผมจำหน่ายอยู่ที่ 950 บาท พร้อมส่งทั่วประเทศไทย แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทาง แล้วสำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าโอ้ยราคามันอาจจะสูงไปนิดนึง ผมก็จะมีทางเลือกให้กับลูกค้า นั่นก็คือตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ หน้าตาคล้ายๆกับของฮุสวาน่า 541 แต่ว่าไม่ใช่ของฮุสวาน่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองลงมาที่อาร์มไปหามาให้ เนื้อพลาสติกพวกนี้มีความหนาที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับทางฮุสวาน่าในเรื่องของตัวนวมของมันก็จะมีความ เขาเรียกว่ามีความนุ่มที่น้อยกว่าทางฮุสวาน่านิดนึงนะครับฮุสวาน่าเนี่ยเขาจะมีความนุ่มนวลที่เยอะกว่าแต่ว่าในของความนุ่มนวลอาร์มก็ได้ลองทดสอบแล้วมันก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการปรับเซต ปรับตั้งตัวชุดสายสะพายตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ใช้งานง่ายเหมือนทางฮุสวาน่าเลยนะครับลูกค้าการจะปลดการจะปรับเซตปรับตั้งนะครับมันค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับ เราดึงแบบนี้นะฮะ ดึงแบบนี้ปึ๊บ ดึงแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายเหมือนกันเรื่องคุณภาพของตัวนวมเนี่ยอาจจะบางกว่านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอาร์มลอง test ทดสอบดูแล้วมันก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างมากนะครับฮุสวาน่าก็นุ่มกว่านิดเดียวเองแค่นั้นในเรื่องของราคาต้องบอกว่าตัวนี้ย่อมกว่าเวลาที่สายสะพายที่ดีนะครับเราปรับเข้าเนื้อเข้าตัวเราดีปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราแบกตัดหญ้าถ้าเป็นรุ่น top ๆพวกนี้นะครับนะน้ำหนักก็ไล่เรียงกันไปเลย7โลขึ้นทั้งนั้นเลยบางตัวก็8โลบางตัว9โลบางตัวก็10โลเวลาที่มันได้ balance ที่ดีนะครับ น้ำหนักตัดหญ้ามันจะไม่ได้รับอยู่บ่านี้บ่าเดียวบ่าหรือว่าบ่านี้บ่าเดียวมันจะ balance ทั้งหมดให้เราเลยถ้าเป็นรุ่นปกติการปรับสายมันจะเป็นเรื่องยากคนที่ใช้สายสะพายบ่าคู่อยู่จะเข้าใจตัวนี้ balance ดีถือว่าเป็นตัวหนึ่งสายสะพายตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีมากนะครับ ปลดก็เร็ว ปลดก็ง่าย ปลดก็ง่ายสำหรับตัวนี้ของฮุสวาน่าผมจำหน่ายอยู่ที่950บาทสำหรับตัวรุ่นเทียบเนี่ยผมจำหน่ายอยู่ที่590บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจทั้ง2รุ่นเรามีจำหน่ายทั้ง2รุ่นนะครับสามารถติดต่อโทรมาสั่งซื้อกับทางร้าน99เจริญทรัพย์เกษตรของเราได้เลยลูกค้าบอกมาได้เลยว่าอยากได้เป็นสายสะพายฮุสวาน่าตัว 541 RS ของแท้หรือว่าจะเอาเป็นสายสะพายตัวเทียบฮุสวาน่าก็แจ้งมากับทางทีมงานของเราได้เลยเราก็จะ จัดส่งให้ทุกท่านสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากับทางร้านของเราได้เลยนะครับสวัสดีครับ
ทางการติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ไลน์ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่ 2 เป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ LINE ทางร้านเป็น LINE Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง LINE ไปที่หน้าหลักแล้วมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ID ให้ลูกค้าพิมพ์ @092-3938866 938866 และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ